สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวรถไถและพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ผมหนุ่มอีสานคือเก่านะครับ กับช่องอีสานม่วนซื่นพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้สิมาสอนการติดตั้งโรตารี่นะครับเฮ็ดจั่งใดจั่งสิติดตั้งง่าย ติดตั้งเร็วรวดเร็วทันใจ หรือติดตั้งทันงานนะครับ เวลาเราฟ้าวๆมันก็เทิงร้อนนะครับเฮ็ดจั่งใดจั่งสิติดตั้งได้ไวนะครับ ผมก็สิมาบอกวิธีนะครับ ก่อนพี่น้องจะไปรับชมคลิปของผม พี่น้องก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของผมนะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมนะครับ เพื่อจะสร้างกำลังแรงใจผมให้สร้างคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับกะมาเบิ่งกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเฮาก็ใส่แขนถอยรถมานะครับ ใส่แขนข้างขวาก่อนนะครับคือแขนตัวนี้นะครับ ใส่สลักตัวนี้ข้างนี้ก่อนนะครับขั้นตอนที่สองพี่น้องจะใส่แขนกลางตัวนี้ก่อน หรือจะใส่แขนข้างนั้นก่อนก็ได้นะครับ ด้านซ้ายตัวนั้นนะครับ แต่ผมใส่เทคนิคตัวนี้มาตลอดนะครับ ผมจะใส่ข้างนี้ก่อนตลอดนะครับ จั่งมาใส่ตรงนี้แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงใส่ด้านขวาแล้วมาด้านซ้ายแล้วมาแขนกลางนะครับ ส่วนการปรับตั้งนะครับ เพลากลางตัวนี้ผมจะตั้งให้มันตรง อันนี้ยังบ่ทันได้ตั้งนะครับ เพลากลางตัวนี้ผมจะตั้งให้มันตรงกับตัวรถเลยนะครับ นี่คือผมจะตั้งให้มันตรงกับตัวนี้นะครับ นี่ตัวกลางรถตัวนี้นี่นะครับ ให้เพลาตัวนี้ตรงกับตัวนี้นะครับ แล้วเรามานั่งเบิ่งนะครับ ขึ้นยกขาขึ้นนิดนึงแล้วเรามานั่งข้างหลังเบิ่งแบบนี้ว่ามันตรงบ่นะครับบัดทีนี้ส่วนการปรับว่าเป็นคู่หรือบ่เป็นคู่นี่ก็คือไปทดลองงานอยู่หน้างานเลยนะครับ จั่งสิเบิ่งออกนะครับ ถ้าเราปรับตั้งอยู่ตรงนี้ไปมันก็ได้ไปปรับใหม่คือเก่านะครับ พี่น้องนะครับ คือผมตั้งไว้เท่านี้นะครับ กับตั้งโซ่ตัวนี้บ่ให้เข่งนะครับ สองข้างนี้ให้มันดิ้นได้นิดนึงนะครับ เวลาเราไปเจอตอ มันจั่งสิดิ้นออกนะครับ ถ้าเราขันแน่นเลย เวลาเจอตอ แขนสองข้างนี้สลักมันก็สิมีปัญหานะครับ มักขาดบ้างน็อตขาดบ้างนะครับ เพราะมันดิ้นบ่ได้นะครับ ให้มันโยกตึ๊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 กจักหน่อยนะครับ เพราะให้เวลาเราไปเจอตอเจอหิน พอให้มันดิ้นได้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดถูกใจหรือสงสัยแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปของผมได้นะครับ ผมก็สิมาแนะนำวิธีในการต่างๆนะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปของผมนะครับ เพื่อจะสร้างกำลังใจผมสร้างคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ในการปรับตั้งผาน โอ้ย ปรับตั้งโรตารี่นะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ ว่าเขาติดตั้งกันจั่งใดนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม